อ่ะเริ่มเรียนวันนี้นะเปิดขึ้นมาก่อน เอาของคุณเก่งนะ เป็นชะตาครูเป็นชะตาที่ดีมากนะนี่บอกให้เราจะได้เรียนรู้เลยนะ อ่ะวันจร วันจรประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกนี่
เอาสมมติเอาเอาวันเกิดผมเลยอาจารย์รู้ข่าววันเกิดสิบสามมกรา
วันจรนะเป็นวันจรสิบสามมกรา
คมวันจรสิบสามมกรา
สิบสามทับศูนย์หนึ่งทับ
ห้าหกเนี่ย
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับประมาณกี่โมง
ครับได้กี่โมงก็ได้อาจารย์
สิบสองจุดศูนย์หนึ่งเหมือนกันอาจถือว่าเริ่มเริ่มใหม่ นะเริ่มเริ่มมันก็เปลี่ยนภูมิพอดีถูกไหมอันนี้เขาเรียกเปลี่ยนภูมิพอดีถูกป่ะ ถูกไหมล่ะเปลี่ยนภูมิพอดีนะ เนี่ยเปลี่ยนภูมิพอดี เสาเสาป่ะเนี่ยสี่สิบสี่ถูกไหม หนึ่งวันเออย่างมาหนึ่งวันละเปลี่ยนภูมิละอันนี้เปลี่ยนภูมิแล้วล่ะนี่ไง พอเริ่มเปลี่ยนภูมิปุ๊บเราลองดูดีว่าดูเสาเดือนเนี่ย เสาเดือนมันมาขยายเสาปีเนี่ย ที่เหตุการณ์มันมีไหมเหตุการณ์ที่คุณเก่งว่าไว้มีไหม เจ็ดมันเบียดตัวเองแล้วนะเจ็ดมาจากใครล่ะเนี่ยมหาโจรยาติเนี่ย รอบบริวารพวกรอบด้านเราทั้งหมดที่เรามีปัญหาอยู่ที่เกี่ยวเนื่องกับมาตาเกี่ยวเรื่องกันนั่นนะนะเป็นวัยอ่อนกว่าอะไรก็ตามภาษีพวกหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ นะ เนี่ยเนี่ยดูดิอ่ะเจ็ดเจ็ดหมดเลยรอบตัวหมดเจ็ดหมด เจ็ด ไปเจอหกตรงมหาบท เนี่ยดูดิ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยไหม แล้วดูดิถีข้างบนดิ เนี่ยดิถีตัวนี้ชี้บอกอีกละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดือนสุริยะจรก็ตรงนี้พอดีเห็นไหม ต้องมีปัญหานี้แล้วชอกช้ำระกำใจแล้ว เข้ามาเห็นแล้วแล้วสามนี่ไหมนี่นี่นี่เดือนตัวนี้นะมันก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม สามชนหมดเลย แล้วเจ็ดเป็นอะไรดูดิอ่ะเจ็ดเป็นอะไร นี่มาจากตรงนี้อีกนี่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 นะ อนุรักษานะ นี่ ดูดิ พอเปลี่ยนวันแรกปุ๊บมีปัญหาทันทีเลย เรารู้ข่าวรู้อะไรก็ตามแต่วันเนี้ย เบียดตัวเองละเฮิร์ตทุกขังอะไรมันก็ว่าไปนี่เนี่ยชอกช้ำระกำใจตรงนี้ เหมือนดูถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีนี่ไงนี่ไง
คือเข้าใครไม่ออกเลยพูดไม่ได้แก้ตัวไม่ได้เลยแต่เฉยแล้วผมก็เฉย
เจ็ดมันต้องอดทนนะ
นิ่งผมบอกช่างเถอะใครอยากพูดไป
อ่านี่เห็นไหมนี่ไง เห็นยัง แล้วมันเป็นเสาที่ชนกันหมดระหว่างจรปี
เสวยอ่า ไม่ใช่เหมือนกันหมดเลยอ่า
ภาษาเดือนภาษาวันเห็นยัง แรงขึ้นมาเนี่ยถึงว่าน่าศึกษามากเลยบอกให้การชะตาเนี่ย ทางด้านนี้มาจากฟากฟ้า บอกแล้วว่ามันทายลำบาก อ่าลองดูของผมบ้างเนี่ยการชะตาเนี่ย แล้วจะเจอเหตุการณ์อย่างที่บอกผมเก็บไว้เยอะแล้วที่ว่าผมศึกษาแล้วที่ว่า ดึงดาวมาแล้วบอกเกิดเหตุ น้อยมาก บางครั้งมันเกิดก่อนแล้ว บางครั้งไม่เกิด บางครั้งมันพอมันเดินไปปุ๊บมันถอยหลังมา ซัดให้ตอนนี้ถึงเกิด ผมพิสูจน์จนเออ บอกว่าดึงมาปุ๊บเจอไม่ใช่ไอ้นี่มันประมาท ทายแบบประมาทแล้ว ศึกษาย้อนไปนะตอนนั้นเลยไม่ได้เรียนนะว่าเอ้ย ดึงดาวมาแล้วบอกเกิดเหตุไม่เกิด ของผมเจอนี่ชีวิตผมนี่เจอมาเลย คืออาจเกือบตายนะไม่เป็นไรผ่านไปก่อน ดูของผมมันเจ็ดเสาเสาการชะตาเนี่ย ดึงดาวมาแล้วบอกเกิดเหตุ ผมไม่เป็นไรไม่เกิดเหตุ เสาเสาเจ็ดผ่านไปก่อน อาจารย์นี่เจ็ดเสาเสาถอยออกมาที่ทีนี้นะมันทนไหวไปดีกว่าเพลงดีกว่า นะเห็นอย่างนี้เนี่ยแต่ออกงานครั้งแรกก็เจอเลย ทำไมเป็นอย่างนี้วะ นะอ่าทีนี้เราก็ผมก็คิดจอนาต่อนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะ อ่าทีนี้อีกอันของคุณโอม ยาวอาตมา อาตมาต่อหน้าอาตมายาวนะมันยังไม่จบนะ
อาจารย์ที่ผมปรับไอ้โปรแกรมเหมือนอาจารย์
เออเออใช่ใช่ใช่มามาวันนี้พอดี เพราะว่ามีคนเขาท้วงมา
ทำไม
เพราะว่าผมเอาเอาภพ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ สมัยก่อนเนี่ย ภพชนกับบหาบทเนี่ยอยู่เนี้ย
อ่า
แต่ผมดันเอามาไว้ที่ตัวเลข คลิกไปมันเลยมีปัญหาอ่ะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน พอดีก็ถามขึ้นมาเออมีคนท้วงมาผมเลยแก้แก้เสร็จยังไม่ได้ให้เราก็เอาไปเปลี่ยนได้ทับไปเหมือนเดิมก่อน นะ มันก็เลยมีปัญหา
ปิดโปรแกรมทำเลยนะ
ไม่เออปิดโปรแกรมออกไปก่อนแล้วก็เซฟกับปิดทับเข้าไปเลยนี่นี่ถูกต้องแก้แล้ว ของเดิมไม่ได้แก้เราคลิกดูก่อนก็ได้ คลิกดูก่อนจะได้หายสงสัยว่าทำไมตรงนั้น
นะฮะหมายถึงว่าของเดิมเนี่ย
อ่ะของเดิมเราเปิดเด
ตัวนี้ อ่าตัวนี้
ของเดิมนี่เราคลิกไปที่เจ็ดอาตมาเรามันจะขึ้นมาบอกว่า อาตมาเป็นปูติ อย่างเงี้ยเป็นอะไรลองลองคลิกก่อน
อ่า
เออเออคลิก ก่อนจะเปลี่ยนเราจะได้เห็นชัด ในของผมเปลี่ยนไปแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะ
อ่า
ได้
อาตมาปกติ
เป็นเลขเจ็ดคลิกที่เลขเจ็ดมันจะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
มันผิดอันนี้มันพบ อาตมาคือต้องตัวหนังสือข้างบน
อ๋อ
คือตัวเดิมเนี่ยอาจารย์จะปรับสีสีครบ
นี่ไงเลยต้องมาคลิกตรงนี้เลยต้องมาคลิกตรงอาตมาตรงนี้ถึงจะถูก
ขึ้นจาก
อ่าเพราะบางคนอาตมามัน ปูติมันไม่ใช่เลขเจ็ดอย่างนี้ ถูกไหม เขาว่าของเขาไม่ได้เลขเจ็ดอะ <laughs> เลขอย่างเงี้ยมันจะมันทำไมมันเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดเออใช่ใช่ thank you thank you ก็เลยต้องมาเปลี่ยน นะ
อ่าก็ต้องเอาสีแดงมา
ทับลงไปเลยของเก่า
เอ้ย สีเขียวเนี่ยเพราะว่าหนึ่งสาม
อะไรนะ
ไฟต้องใช้สีเขียวใช่ไหมครับ
สีแดง
ไม่ใช่ไม่ สีแดงสีแดงสีเขียวนี่มันแฟลชไดของผม มันประจำแฟลชได นะประจำแฟลชได เปลี่ยนเข้าไปก่อนเปลี่ยนให้จบ เนี่ยถึงบอกว่าโอ้ย เสาเดือนนี่ดีมากๆเลยนะ ก็ทั้งสามเสาแหละแต่เสาเดือนมันอยู่เดือนนึงมันจะให้เราเห็นง่ายไง ให้เราเห็นง่ายอย่างเงี้ย แล้วบางคนนี่ไปเจอนะ ลูกค้าอาจารย์ปันไง
ครับ
แบบเดียวกันเลยพอเข้าวันเกิดปั๊บวันเดียวแค่นั้นน่ะ มีเหตุเลยอาจารย์ปันมาถามว่าเกิดเหตุอะไร อาจารย์ชะตาไปชี้ให้ฟัง นะ เกิดเหตุ เนี่ยมีมีตัวอย่างเก็บไว้อาจารย์ปันมาถามเลยแล้วเราก็รู้ตรงไหนทันทีเลยนี่ถ้าไม่มีการชะตาช่วยนะเสร็จ
ผมก็ไปหาแกมาแล้วอาจารย์ฟัง ยังไม่ได้บอกแกเลยนะว่าผมเรียนกับอาจารย์
<laughs> บอกไม่เห็นเป็นความลับ เรียบร้อยยัง อ่าเรียบร้อยแล้วก็โอเค อ่า
เริ่มที่ชุดของอาตมา
อ่าชี้ดู
อ่าได้
ได้นะอ่าโอเค นะทีนี้เรามาเริ่ม บทเรียนของเราอาตมาต่อ อาตมานี่มันดูได้เยอะมากนะเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาค้นคว้าแต่ละสำนักอะไรเนี่ยนะที่อาจารย์ดวงสอนมาอีกตั้งหลายวิธีมากเลยนะ นะวิธีแล้วที่เราจบไปแล้วก็โอเคก็จบไปก็ไปรื้อฟื้นเอาอีกทีนึงนี่เราอ่านไป แต่นี้มันดูวิธีนี้เองอ่ะที่ว่านี่แหละ นี่แหละที่อ่านพบนี่แหละ ที่เราชี้กันนี่แหละ นี่แหละอาตมาเป็นอะไรนี่เห็นไหมเนี่ย นี่แหละต้องเอาตรงนี้แล้วอาตมามันตัวภพมันก่อนเข้ามหาบทก่อน นี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งแหละ ระบบนี้มันค่อนข้างคล้ายกับ ที่เรียกว่าพรหมลิขิตอะนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงไม่ใช่มัน ดาวมันเปลี่ยนไปมันแก้ตามดาวเขาด้วย การทายภพ มันจะเหมือนพรหมลิขิต แต่คุณจะเจออย่างนี้อย่างนี้บางครั้งไม่ใช่ ดาวมันสะท้อนอีกทีหนึ่งได้ ตัวดาวเนี่ย ทอนหรือเพิ่มดีกรีก็ได้ นี่ไงถึงต้องบอกว่า ไอ้นี่มีอยู่ในนี้หมดแล้วนี่อย่างเงี้ยคลิกไปเลยพบนี่คุณเกิดมา อาตมาเกิดมาพบเป็นยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยอะไรรับบูตินี่อย่างเงี้ยใช่ไหมชีวิตผันแปรเปลี่ยนงานบ่อยเบื่อง่ายอยู่ไม่ทนชอบเดินทางมักมีโรคแฝงติดเชื้อง่ายนี่นี่คือผมสรุปโดยย่อของอาจารย์ลงมาเพราะว่าอาจารย์อธิบายเยอะมากแล้วสรุปแต่หัวข้อมาให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ อ่าทีนี้ ของคุณโอม สรุปหัวข้อมาให้ฟัง อาตมาต่อหน้าอาตมายาวนะมันยังไม่จบนะ เอาพบเข้ามหาบท อาตมาเจ็ดปูติ พอปูติปุ๊บทำไมต้องสอนเป็นมหาหินะ ก็ต้องมาโยงอีกแล้วว่า ชีวิตคนเนี่ยมันมีเจ็ดหลัก เจ็ดฐานเนี่ยหลักฐานหลักฐานเลยทั้งหลักรากเหง้าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งสองเนี่ย นะถ้าอ่านตามนี้ก็ได้อัตตะหินะทันนังปิตามาตาโภคามัชฌิมาแต่นี่มันเป็น ภาคอดีตกรรม ภาคอดีตกรรมก็เดินอย่างนี้แหละมันเดินเรียงเลข แต่พอปัจจุบันกรรมปุ๊บมันต้องเดินอังควิชาแล้ว พออังควิชาปุ๊บมันถึงบอกว่า คุณเกิดมามีรูปกายปุ๊บ สิ่งแรกที่คุณ ทำอะไรคือเรียนรู้ครับมหาหินะนี่คือการเรียนรู้ การเรียนรู้ ที่จะอยู่เอาชีวิตรอด อยู่ในโลกมนุษย์ เนี่ยมหาหินะนี่การเรียนรู้นะ ใครเจอมหาหินะตรงๆจริงๆต่อไปจะฉลาด ฉลาดในการแก้เหตุการณ์อย่างเงี้ยเนี่ยมหาหินะเนี่ย อ่านดูในเนี่ยพบว่าไงนี่อะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ตกธงชัยเนี่ยเห็นไหมก็เข้าเข้ามหาบทเอาพบเข้ามหาบทเนี่ยห้ามค้ำประกันเด็ดขาดจะเสียหาย อ่านไปตามนี้ไปคิดดูได้ตามนี้ ถ้าเป็นมหาสีโชคเนี่ยเจออะไรมันก็เจอตามวนไปเนี่ย มหาสีโชคเป็นอะไรเนี่ย นะ อ่านเอาตามนี้ได้ไม่มีปัญหาเพราะทำไว้ให้แล้ว ย่ออาจารย์มาเพียงแต่บอกว่า พออาตมามันเดิน เดินมาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้อง เรียนรู้ที่จะอยู่ในโลก วัฏฏะสงสารที่เรามาเนี่ยเราเรียนรู้ต้องเจอตรงนี้แหละ มันเลยเป็นปฏิกิริยา มหาที่โชคเป็นอะไรเนี่ย ประสบความสำเร็จไหม มหาที่โชคนี่อย่าเพิ่งบอกว่าได้โชคได้ลาภเลย คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตไหมมหาสีโชคตัวแรกนี่ที่เราอ่านอาตมาที่เราเกิดมาเนี่ยมัน มันก็ขั้นตอนของมันนี่คุณเรียนรู้ปุ๊บคุณก็ทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จไหม นะประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็บอก คุณก็จะมีมหาโภคะนี่ไง โภคทรัพย์สมบัติที่มันใหญ่โตอะไรทั้งหลายเป็นมหาโภคะขึ้นมาได้ แต่พอมหาโภคะพบเนี่ย คุณจะให้มันทรงอยู่ด้วยความ โก้หรูหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยมันต้อง นี่เป็นมหาโจร พลิกแพลงกลยุทธ์วิธีการที่จะรักษามันก็แกนมาตานะ จังหวะที่มันเดิน เนี่ยคุณต้องดูแลรักษาละ สร้างบ้านเสร็จต้องดูแลไหมล่ะลองดูดิ ถึงเวลาเดี๋ยวต้องซ่อมละนี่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 อ่าละเดี๋ยวรั่วนั่นทำนี่อีก นี่ไงจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยนี่การอ่านของมหาบทเกี่ยวกับ เข้ามาสมแจมเข้าไปด้วยว่าอย่างเงี้ยมหามหาโจรมหาโจรเป็นอะไรเนี่ยเราก็อ่านมาในนี้ได้มหาโจรเป็น อังคะอ่าอังคะก็มันก็ ต้องมุ่งมั่นต้องทิฏฐิต้องยึดมั่นแล้วก็ต้องเจอแบบประเภทว่าโดนบีบคั้นน่ะ ตำแหน่งมหาบทตัวเนี้ยคุณต้องโดนบีบคั้นแล้วว่าคุณจะต้องดูแลบ้านนี้ยังไงให้มันทรงสภาพ ดาวศุกร์ไงให้มันสวยงามเป็นที่ประทับใจคนอื่นมา เนี่ย ฮะทีนี้ก็ผสมดาวล่ะ ต้องผสมดาวเข้าไปเป็นภพภพภพอ่านทุกภพ พอภพนี้ปุ๊บเนี่ยจากนั้นมาปุ๊บบอกว่าเอ้า ภพนี้แหละทำไมมหาอุบาท มหาอุบาทว่าไอ้ตอนที่คุณดูแลเป็นภาระดูแลเนี่ย คุณจะประสบสิ่งที่หงุดหงิดหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจอุปสรรคไหมท้อแท้ไหมนี่นี่มหาอุบาทละมันแปลรวมได้ทางนี้เลยล่ะเพื่อความทรงสภาพที่ว่านี่แหละมหาโจรไม่พอปุ๊บนะมันจะเกิดอารมณ์ขึ้นมาทางนี้แหละมหาอุบาท ว่า คอนเราเป็นอุปสรรคไหมเป็นอะไรไหมให้เราเนี่ยเนี่ย อ่านดาวสี่ไปดิดาวสี่เป็นราชาโอ้ยอย่างนี้ไม่เป็นไร ทำไปคิดไปแก้ไขไปสี่ราชาไงนี่ไง นะก็บอกว่าเอออย่างนี้ก็โอเคหน่อยนะ แล้วดาวตัวนี้มันสีเขียว เอ้ยโทษสีของมันเป็น มนตรีอ่าเป็นมนตรีก็โอเคมันก็โอเคไปนะ แล้วบั้นปลายชีวิตเนี่ยคุณทำยังไง นี่ไงมหาอุปถัมภ์เนี่ยมันจะพึ่งตัวเองยังไง ดูแลชีวิตยังไงอะไรดีไปดูตรงมหาอุปถัมภ์ เข้ามาเนี่ย นี่ไง สิ่งที่รับการสนับสนุนช่วยเหลือมักมีเบื้องหลังเพราะว่ามันตกมรณะ นี่ไง เขาจะใช้งานเราเช่น ถ้าอย่างนี้เป็นร่างทรงได้ไหมเนี่ย มรณะไง บางคนเป็นร่างทรงได้ไหมเป็นร่างทรงได้เลยนะใช้เพื่อ เหตุการณ์ของนั้น เนี่ยก็ยอมให้เขาเป็นเป็นร่างทรงให้เขาไงก็ออกไปอย่างนี้ก็เป็นไปก็เป็นเชื้อสายของเขามาอะไรนี่เราอธิบายได้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คุณก็เติบโตพอคุณวนสองรอบ ทำไมต้องวนสองรอบสิบเจ็ดไอ้เจ็ดสองสิบสี่ ผู้หญิงก็จะเป็นสาวแล้ว ผู้ชายก็จะเป็นหนุ่มแล้ว เป็นพันธุ์ที่ว่าวัยที่จะเจริญพันธุ์ นี่ไงมันก็เข้านี่แหละภริยัง เนี่ยเข้าภริยังละ เนี่ยเข้าภริยังละ คุณได้ภริยังมายังไงนี่อ่านไปเลยนี่นี่ นี่แล้วก็อ่านพบก่อนก็ได้นี่ไง อุทิศชีวิตนี่เพื่อรักได้นี่ไง อยู่ในกรอบของภรรยาของตนก็ได้เพราะมันตกพังคะเนี่ยโดนบีบคั้น เนี่ย นะ คุณได้ภรรยามาคุณก็ต้องนาวังทำไมนาวังเพราะคุณต้องพาภรรยามาอยู่ด้วย หรือไปอยู่ด้วยกันก็แล้วแต่ นาวังเห็นไหมนี่มันมากระจรมาว่าเจอคุณต้องนาวังแน่นี่ไง ที่อ่านไป ผสมคำพูดเราเองเพราะอันนี้เป็นหลักอาจารย์ให้มาทั้งหมด นะ จากนาวังปุ๊บเนี่ยมันก็สร้างบ้านเรือนแปลงเจ้าอาชีพการงานอะไรทั้งหลายก็เป็นเคหขึ้นมา นี่ไง เจ้าที่เจ้าทางให้คุณให้โทษที่แรงกว่าชะตาอื่น เนี่ยแบ่งบุญให้เราจะอยู่เย็นเป็นสุข เนี่ยเห็นไหมเคหัง เนี่ย ตกมรณะ จากนั้นมาพวกคุณก็ต้องทำมาหากินมีอาชีพพวกนี้ไงก็ต้องมาหากินประสบความสำเร็จได้ขนาดไหน นี่ลาพังก็ชี้บอก อ่ะคิดดูเนี่ย จะ ลาภผลจะมีต้องไปหากินต่างถิ่น ทำงานเป็นนายหน้าคนกลางธุรกิจที่เกี่ยวกับการติดต่อก็ได้นี่ใช่ไหม นี่นี่คือหลักกว้างๆเหนือ หากินปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมามีญาติเข้ามาพัวพันสิ่งที่แวดล้อมเราแหละญาติญาติไม่ได้หมายถึงเป็นญาติโกโหติกาก็ได้หมายถึงคนรอบข้างเป็นอะไรทุกอย่างที่มันแวดล้อมเราหมดญาติเนี่ย เนี่ยให้การสนับสนุนดี เหมาะเข้าหามวลชนนี่ไงอย่างเงี้ย อาจารย์บอกมันเป็นธงชัยอ่ะ ยิ่งเข้าหาสังคมหามวลชนตีแผ่เข้าไปแล้วมันดี นี่ไง แล้วเป็นไง ต้องตระหนักสักกะนี่มีปฏิภาณตระหนักพรสวรรค์ในการเจรนาดีใช่ไหม ที่พูดดีคิดนี่ทำแล้วจะได้ดี จากนั้นมาปุ๊บเราก็ยึดมั่นไว้ เป็นตัวตนของเราอารมณ์ที่เราคุ้นคิดอยู่นี่ไง ตึกตอง เวทนาเสวยอารมณ์อารมณ์คือสิ่งที่มายึดเหนี่ยวจิตเราไว้ ให้เราไต่ตอง เนี่ยไต่ตองเราจะยึดมั่น ยึดมั่นเป็นอะไรนี่ก็อ่านไปดิย้อนไปนี่ก็ได้ อารมณ์มักจะคุ้นคิดสิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยทำการใหญ่โตก็ได้มหาโภคะมีเกียรติยศชื่อเสียงดาวก็บอก เกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมา เป็นสีด้วย ให้ได้ลาภผลที่ดีขึ้นมา เพราะมันอยู่ตรงแถวลาภผลนี่แหละ อ่านแกนมันผสมเข้าไปก็ได้เนี่ย ขุมทรัพย์อีก เด่นลนขยันหาเลยล่ะนี่เงี้ย นี่คือระบบ อาตมาอีกตัวหนึ่ง ที่อ่าน อ่านแล้วก็มีจรของมัน ตอนสรุปจรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลัง นะเอาเป็นระบบเป็นระบบให้ฟังไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปถึงเสวยจรไล่ๆไปนั่นพันนะพี่แต่ว่าระบบอาตมาตัวนี้อ่านแบบนี้ และเพียงแต่ว่าผมแก้ตรงนี้หน่อยว่าทุกตำราเขาจะหารเจ็ดอยู่แค่นี้ วนเจ็ด นะ เจ็ดปีซ้ำอีกแล้วเจ็ดปีซ้ำอีกแล้วไม่ใช่ พอผมเอามาเป็นวนสิบสี่ พอผมเอามาเป็นวนสิบสี่ เนี่ยตอนนี้มันเดินสิบสี่ เดินมานี่ป๊บมันปีนี้อยู่นี่ เดินสิบสี่นะเดินมาถึงนี่ป๊บก็ย้อนมานะนี่เดินย้อนกลับเหมือนนั่นหมดแล้วนะ ชีวิตน่ะมันจะเดินย้อนมาสิบสี่ สิบสี่นี่มันตรงอะไรด้วยหรือเปล่า สิบสี่สองยี่สิบแปด มันมีตำราในโบราณในพระไตรปิฎกพูดถึงเลยนะอรรถกถาว่านะ เลิกยี่สิบแปดนะ เลิกบนท้องฟ้ายี่สิบเจ็ด แต่ท่านบอกว่าเลิกมันมียี่สิบแปดเออ แล้วมันมาจากตรงไหน มันตรงนี้พอดีเลย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจริงๆเออเข้าไปนี่ก็เป๊ะเลยอ่ะ นะวันเกิด เรียกว่าเลิกสมัยก่อนเรียกว่าเลิกนะ มีเจ็ดเลิก ถ้าเลิกล่างนี่เรา วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ แต่พอมาเกิดในโลกมนุษย์แปลงปุ๊บมันจะมีราหูก็ไปเจือกับแบ่งกับพุธ แต่เลิกบนไม่ใช่เขาแบ่งกับดาวเสาร์อ่ะมันต่างกัน พอมันยิงมาผลปุ๊บเนี่ย มันแยกทั้งสองพวก ถ้าเข้าแผนธาตุ ถ้าเข้าแผนธาตุปั๊บ หารเจ็ด หารเจ็ดปุ๊บก็คือใช้ ราหู แทนด้วยเลขเซ แต่ถ้าไปเป็นตำแหน่งของ เลิกบนท้องฟ้ายี่สิบเจ็ดเขาแบ่งกับดาวเสาร์ เนี่ยเนี่ยมีสองอันนะ เช่นเดี๋ยวเดี๋ยวดูของอาจารย์ใหญ่เราก่อนเนี่ยผมจะให้เห็นก่อนว่ามันมัน